จัสตินชูเกียรติ แกนนำสามนิ้ว หนีคดีไปต่างประเทศแล้ว นุกจัสตินนะคะ ผู้ต้องหาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง อดีตนักกิจกรรมกลุ่มสามนิ้ว ที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร โพสต์เศร้าผ่าน Facebook ค่ะ ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีที่ต้องจากครอบครัวเพื่อนๆมาไกล อีกนานแสนนานอาจจะไร้ลมหายใจก่อนที่เราจะได้เจอเพื่อนๆและครอบครัวอีกครั้ง ทุกคนต่างเสียสละในแบบของทุกคน นายนุกจัสตินค่ะก็ได้เคยมีการให้สัมภาษณ์นะคะกับทาง ไอลอ โดยบอกว่าก่อนที่ผมจะขึ้นปราศัยเนี่ยผมก็รู้ว่ามันมีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่หลังจากอ่านและหาข้อมูลเรื่องต่างๆมากขึ้น ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องกลัวมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยเป็นแค่กฎหมายที่ใช้คุ้มครองบุคคล หรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ผมก็เลยเลือกที่จะพูดสิ่งที่เชื่อว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าผมถูกดำเนินคดีจนถึงขั้นต้องติดคุก กำลังเป็นประเด็นอยู่ในสังคมนะคะที่มีคนเนี่ยให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะกับคดีม หนึ่งหนึ่งสอง นะคะโดยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเนี่ยก็ได้มีคำพิพากษาจำคุกนางสาวรัชนกศรีนอกนะคะหรือว่าไอซ์สสกรุงเทพจากพรรคก้าวไกล หก ปีโดยไม่รอลงอาญาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะตามด้วยการทยอยเรียกบุคคลต่างๆนะคะได้เข้ามารับฟังคำพิพากษาของศาลต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะสื่อแห่งหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการระบุว่านายชูเกียรติแสงวงศ์หรือว่านุกจัสตินค่ะผู้ต้องหาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง อดีตนักกิจกรรมกลุ่มสามนิ้วที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะโดยระบุว่าขณะนี้เนี่ยตนเนี่ยได้ออกจากประเทศไทยไปพำนักอยู่ที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วโดยมีการระบุข้อความใน Facebook ว่าไม่ใช่เรื่องน่ายินดีที่ต้องจากครอบครัวเพื่อนๆมาไกลอีกนานแสนนานอาจจะไร้ลมหายใจก่อนที่จะได้เจอเพื่อนๆและครอบครัวอีกครั้งทุกคนต่างเสียสละในแบบของทุกคนทางด้านนายจรัญ ดิษฐาอภิชัยอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประธานสมาคมนักประชาธิปไตยชาวไทยไร้พรมแดนก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะโดยบอกว่าปรับตัวอดทนยืนหยัดต่อสู้ต่อไปจากการตรวจสอบไปยัง Facebook ของนายนุกจัสตินนะคะก็พบว่ามีการโพสต์ข้อความดังกล่าวไว้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็มีคนได้เข้าไปให้กำลังใจนายนุกจัสตินเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งในกรณีของนายนุกจัสตินค่ะก็เป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการพูดพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์สี่คดีค่ะได้แก่คดีการปราศัยที่สถานีรถไฟฟ้าท่าพระการปราศัยที่วงเวียนใหญ่คดีการปราศัยที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะและคดีติดป้ายกระดาษ เอ สี่ ที่พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่สิบ ที่หน้าอาคารศาลฎีกาค่ะโดยในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้มีการรายงานค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เข้าทำการจับกุมตัวนายชูเกียรติแสงวงหรือว่านุกจัสตินไทยแลนด์แนวร่วมคณะราษฎรค่ะที่ห้องพักในจังหวัดสมุทรปราการตามหมายจับความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณท้องสนามหลวง แล้วก็ได้มีการนำตัวมาที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง โดยมีพันตำรวจเอกวิเชียรแดงประดับ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่ง และพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามมาร่วมสอบปากคำด้วยค่ะ และเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ศาลอาญาเนี่ยก็ได้มีคำสั่งอนุญาตให้มีการประกันตัวชั่วคราวนายนุกจัสติน พร้อมกับกำหนดเงื่อนไขผู้ต้องหาค่ะ โดยไม่ร่วมกิจกรรมที่กระทำความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ร่วมการชุมนุมที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ให้มาศาลตามนัด หากผิดสัญญาปรับ สองแสน บาท โดยพิเคราะห์แล้วนะคะ เห็นว่าคดีนี้เนี่ยจำเลยถูกเจ้าพนักงานจับกุมตัว โดยไม่มีการเรียกผู้ต้องหามาก่อน และไม่ปรากฏว่าผู้ต้องหาได้พยายามหลบหนีการจับกุมนะคะ จึงไม่มีหลักฐานบ่งชี้ไปว่าผู้ต้องหาเนี่ยประสงค์จะหลบหนีพยานหลักฐานในการสอบสวนในคดีส่วนใหญ่ เป็นพยานหลักฐานที่อยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงาน แล้วก็ไม่อยู่ในวิสัยที่ผู้ต้องหาเนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวได้ ในส่วนที่ผู้ต้องหาจะไปก่อเหตุร้ายประการอื่นนั้น เมื่อผู้ต้องหาให้ถ้อยคำยืนยัน พร้อมทั้งมีลายลักษณ์อักษร และด้วยวาจาตนเองนะคะ น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีเจตนาที่จะกระทำตามเงื่อนไขด้วยความสมัครใจของตน ผู้ขอประกันของผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความสนิทสนมกับผู้ต้องหานะคะ ซึ่งก็นับถือกันเสมือนพี่ และมีการยื่นหลักทรัพย์มูลค่า สองแสน บาท สมควรแก่พฤติการแห่งคดีเป็นที่น่าเชื่อถือ ทั้งยังมีนางชลิตาบัณฑิตวงศ์นะคะ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมจากกำกับดูแล จึงไม่มีเหตุผลที่จะมิให้ปล่อยตัวชั่วคราวตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดทับหนึ่ง ค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นายนุกจัสตินเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งค่ะ โดยบอกว่าในการที่ตนเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว ตนเนี่ยไม่เพียงแต่ต้องจ่ายราคาเป็นการถูกดำเนินคดี อิสรภาพก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาก็ต้องจ่ายไป หลังจากที่ได้ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มรีเดียมนะคะ ที่สนามหลวงในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นได้เพียง สาม วันค่ะ เขาก็ถูกจับกุมตัว แล้วก็คุมขัง แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าได้มีการนำกระดาษเนี่ยที่มีการเขียนข้อความซึ่งเข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปติดที่พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ สิบ ที่หน้าศาลฎีกาโดยนายนุกเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าหลังผมเคลื่อนไหวจริงจังมากขึ้น ผมก็ได้รู้จักน้องๆที่เป็นแกนนำหลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ้ง แพนกวิน หรือว่าคนอื่นๆ พวกเราเองก็เคยมีการพูดแซวกันเล่นๆเหมือนกันว่าเออใครจะโดนก่อน ผมเองก็ไม่คิดว่าใครจะโดนคดีจริงๆหรอก เพราะผมคิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าพูดกันในบริบทโลกยุคปัจจุบัน ไปดูประเทศอื่นๆ อย่างประเทศอังกฤษหรือว่าประเทศสเปนเนี่ยที่เขามีพระมหากษัตริย์ก็จะเห็นได้ว่าที่นั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์เสียดสีหรือกระทั่งการล้อเลียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ แต่ผมมองโลกในแง่ดีเกินไป โดยก่อนวันที่ผมจะขึ้นปราศัย ผมก็รู้อยู่ว่ามันมีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่หลังจากอ่านแล้วก็หาข้อมูลเรื่องต่างๆมากขึ้น ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องกลัวมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยเป็นแค่เพียงกฎหมายที่เอาไว้ใช้คุ้มครองบุคคลหรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ผมก็เลยเลือกที่จะพูดสิ่งที่เชื่อว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าผมถูกดำเนินคดีจนถึงขั้นต้องติดคุก แต่หลังจากวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ได้มีคำสั่งศาลยกฟ้องคดีม หนึ่งหนึ่งสอง เนื่องจากศาลเนี่ยพิเคราะห์แล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าคดีนี้เนี่ยมีประจักษ์พยานแค่เพียงคนเดียว และเป็นการเห็นแค่เพียงข้างหลัง ซึ่งไกลจากที่เกิดเหตุราว สิบ เมตร ส่วนภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เป็นมุมจากระยะไกล ไม่ทราบด้วยว่าถ่ายไว้เมื่อไหร่ เท่าที่พยานโจทก์เบิกความ ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่พอสมควร จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยศาลพิพากษาว่านุกจัสตินมีความผิดเฉพาะข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก จากการร่วมชุมนุม อาทิการชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร โดยนุกจัสตินได้ให้การว่าไปร่วมชุมนุมจริง จึงมีการพิพากษาจำคุก หนึ่ง เดือน ปรับ สองพัน บาท แต่โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญา สอง ปี เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อนะคะ จะสามารถนำตัวในนุกจัสตินเนี่ยกลับมารับโทษทางกฎหมายได้หรือไม่ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ